ขอคราวนี้จะไม่เอาผีจริง แค่ดูหน้าก็พอแล้วมั้ง ให้มันฟัง ไปทำดูว่าเปลืองเปลือง น้ำตาจะไหล เป็นรัสเซียนะตุ๊กตาแม่ลูกดก อ่ะเมื่อกี้เจอแล้ว ตุ๊กตาแม่ลูกดกน่าจะเท่าไหร่นะ อืม น่ายี่สิบ ขอพักแป๊บ ตุ๊กตาไม้ กรีก ที่เอกชะ ที่ชิคา ตุ๊กตาไม้ไม่อยากอ่านตรงนี้ ให้ดูประวัติไปก่อนเถอะ จัดการนะตุ๊กตาพวกนี้มาทำไมคะ ของที่ระลึกไง มารัสเซียทั้งที ก็ต้องซื้อเก็บเอาไว้ หน้าของตุ๊กตาตอนนี้คุ้นๆนะว่าไหม ตุ๊กตา แม่ลูกดกก็หน้าตา แบบนี้ทุกตัวล่ะคะ ไม่นะดูดิ ดูสิ หน้าคล้ายโซ โซฟีดาราที่เพิ่งเสียชีวิต แท้จริงก็บอกตัวข้างๆก็ดูเหมือน นางแบบที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเลยค่ะ เคยได้ยินเรื่องคำสาป คำสาป ตุ๊กตามามาตีคาบ้างไหม คำสาปเลยค่ะ ที่ว่าตุ๊กตาทุกตัวจะมีจะมีวิญญาณผนึกอยู่ถ้าตัวไหนแตกไปก็ต้องมีวิญญาณดวงใหม่ เฮ้ยก็แค่เรื่องงมงายฉันขอไปนอนพักก่อนแล้วกันนะคะ เอ้ยเหนื่อยจริงๆมีคิวหนัง หนัง แล้วก็ไม่น่าอยู่แล้วเลยแฮะ ดูเธอสิ โอ้โหดาราใหม่สวยดีนะโอ้โหเว้ย โอ้โหขนาดนี้ทำให้ฉันนอนได้ยังไงเป็นดารา เออ เดี๋ยวค่อยอ่านที่หลังแล้วกันนะขี้เกียจพักเยอะ ดูขี้เกียจนอนโสมเลย พรุ่งนี้ปิดกองเรสนะ เสียงแค่แค่ เนี่ยขี้เกียจอ่านเยอะนะเนี่ย รีบไปรีบเสร็จแค่น่าแอบมากินในห้อง ฮะคว้าง เป็นไปได้ยังไงเมื่อกี้ยังมีเสียงอยู่เลย เกี่ยวด้วยกันก็คือว่าหรือว่าเราจะหูฝาดอ้าย แกนี่เอง ดาราชื่อดังอย่างฉันเรื่องร่างกายสำคัญมาก